แจ้งข่าวดีวันนี้นะคะ 4 กลุ่มโชคดีเตรียมรับเงิน 22 มีนาคมนี้กดเงินสดใช้ได้เลย ก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดติดตามกันแล้วค่ะคุณจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์เงินเยียวยาจากทางภาครัฐแน่นอนนะคะนำมาแชร์ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวันที่นี่เพจสาระดีกับพี่เกดค่ะในคลิปนี้นะคะมาแจ้งข่าวดีให้กับพ่อแม่พี่น้อง4กลุ่มด้วยกันค่ะวันที่ 12 มีนาคมนี้เตรียมรับเงินกันได้เลยนะคะเริ่มกันเลยค่ะฟังไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็พิจารณาดูนะคะว่าเราอยู่ใน4กลุ่มนี้หรือไม่หรือใครอยู่ในกลุ่มไหนกันบ้างนะคะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะเริ่มกันที่3กลุ่มแรกนะคะสำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค่ะเมื่อวันที่17มีนาคมที่ผ่านมานะคะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้เปิดเผยว่าคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้มีการพิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 65/66 นะคะโดยสัปดาห์นี้ค่ะจะเป็นการประกาศราคางวดที่ 23 แล้วนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะมาแชร์กันได้ค่ะสำหรับในงวดนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับเกษตรกรที่แจ้งวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวไว้ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 มีนาคมปี 2566 นะคะและจากราคาล่าสุดก็สรุปได้ดังนี้นะคะ 1 ค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ 2 ค่ะข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยตันละ 387 บาท 80 สตางค์ 3 ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ชดเชยตันละ 85 บาท 36 สตางค์ 4 ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยตันละ 81 บาท 33 สตางค์และ 5 ข้าวเปลือกเหนียวไม่ต้องชดเชยเนื่องจากราคาเกณฑ์กลางสูงกว่าราคาเป้าหมายนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะเงินประกันรายได้ข้าวก็เดินทางมาถึงงวดที่ 23 แล้วนะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.จะดำเนินการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ในงวดนี้ในวันที่ 22 มีนาคมค่ะ โดยมีเกษตรกรได้รับชดเชยตามข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะจำนวนทั้งสิ้น 5,903 ครัวเรือนค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะคะที่อยู่ในการรับเงินช่วยเหลือนะคะเงินประกันรายได้งวดนี้นะคะก็อย่าลืมไปเช็คบัญชีของตนเองให้พร้อมรับเงินด้วยนะคะถ้าหากว่าในงวดที่ผ่านๆมายังไม่เคยได้รับเงินเลยนะคะให้ติดต่อธกส.โดยด่วนค่ะและอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่จะได้รับเงินในวันที่ 22 มีนาคมนี้ก็คือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เป็นผู้พิการนะคะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เตรียมรับเงินกันได้เลยค่ะถ้าหากว่าใครเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า และไม่ได้ไปต่อในรอบใหม่นี้นะคะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะคะ เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาท สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะ และก่อนที่สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่านั้นจะหมดลงนะคะ อย่าลืมที่จะไปเช็คเงินในบัตรกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปกดเช็คที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย หรือโทรไปสอบถามได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เบอร์ 02 109 2345 โทรไปแล้วทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมามีหลายโครงการเลยค่ะ ที่ให้เป็นเงินสดกดใช้ได้อาจจะพลาดโครงการไหนไปนะคะ ดังนั้นไปเช็คเงินกันนะคะ ก็มีหลายคนเลยไปเช็คเงินกันตอนนี้นะคะ มีอยู่ในบัตร 300 บ้าง 400 บ้างนะคะ ก็จะได้กดออกมาใช้กันค่ะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องผู้พิการท่านไหนนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ไปต่อในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะคะ อย่าลืมที่จะผูกพร้อมเพย์บัญชีเงินฝากของเราให้เป็นหมายเลขบัตรประชาชนด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ มีธนาคารที่เข้าร่วมโครงการเปิดบัญชี0บาทนะคะ หรือว่าบัญชีเงินฝากพื้นฐานนั่นเองนะคะ ซึ่ง 14 รายชื่อของธนาคารนั้นก็อยู่ด้านนี้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถบันทึกคลิปนี้ หรือว่าแชร์ไว้ที่หน้า Facebook ของตัวเองนะ เอาไว้ดูได้เลย เมื่อไปติดต่อธนาคารให้แจ้งธนาคารเลยนะคะว่าเรามาเปิดบัญชีพื้นฐานเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตรงนี้นะคะจะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวค่ะ แต่เราต้องแจ้งธนาคารให้ชัดเจนนะคะใครไปเปิดบัญชี0บาท ไปเปิดบัญชีเงินฝากพื้นฐานมาแล้วบ้างนะคะ มาแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามของเราได้รับทราบข้อมูลร่วมกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือมีความคิดเห็นอะไรต้องการข้อมูลโครงการไหนบอกกันไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวเกดมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะนำข้อมูลดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ